โอ้ยยตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง research เรา search มาให้แล้ว สามารถสมัครเป็นสมาชิกกิลด์พร้อมรับป้ายชื่อนักผจญภัยสุดเท่ และใช้งานอีโมจิสุดโอยาเพียง 50 บาทต่อเดือน อีกทั้งยังสามารถสมัครเป็นสมาชิกกิลด์ขั้นสูง 150 บาทต่อเดือน พร้อมรับสิทธิ์เข้าร่วม Discord มาพูดคุยชวนกันเล่นเกมได้แบบถาวร ลิงก์อยู่ใน Description เลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Pokemon Scarlet Violet นะครับกับ Event Raid 7 ดาวไดเคนคิในวันนี้นะครับก็อีเวนต์นี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 นะครับไปจนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับ 2023 นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับมาทำการโซโล่เจ้าไดเคนคิฮิซุยตัวนี้กันนะครับซึ่งเจ้าไดเคนคิฮิซุยตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นโปเกมอน starter จากฮิซุยนะครับตัวสุดท้ายละที่จะเข้ามาเป็น raid 7 ดาวในภาค Scarlet Violet นะครับงั้นก่อนอื่นเราไปดู detail ของเจ้าไดเคนคิตัวนี้กันดีกว่านะครับฮิซุยไดเคนคินะครับโปเกมอนธาตุน้ำและก็ความมืดนะครับ Tera Type ในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็น Tera Type ธาตุน้ำนะครับแล้วก็ท่าที่ติดมานะครับจะมีท่า Cashless Edge นะครับท่าประเภทความมืด signature เฉพาะตัวของฮิซุยไดเคนคินะครับแล้วก็มี Razor Shell ท่าประเภทน้ำนะครับ Scissor Cross ท่าประเภทแมลง แล้วก็ Sacred Sword นะครับท่าประเภท Fighting Ability นะครับเป็น Hidden Ability Sharpness นะครับ Ability นี้นะครับจะทำให้ท่าประเภทตัด หรือว่าท่าที่เป็นประเภทแบบว่าการฟันนะครับมันมีความแรงเพิ่มขึ้น ส่วนนิสัยของไดเคนคิตัวนี้นะครับจะเป็นนิสัย Adamant นะครับเพิ่มพลังโจมตีกายภาพลดพลังโจมตีเวทนะครับและก็เป็น raid 7 ดาวนะครับก็จะมี mark พิเศษของ 7 ดาวให้ด้วย และโปเกมอนที่เราจะใช้ในการสู้ raid 7 ดาวของไดเคนคินะครับนั่นก็คือมิไรดอนนั่นเองนะครับ detail ของมิไรดอนนะครับก็มิไรดอนเป็นโปเกมอนประเภทสายฟ้าและก็มังกรเนาะ Tera Type ที่เราจะใช้นะครับจะใช้เป็น Tera Type ประเภทสายฟ้าเลย ไอเทมที่ถือนะครับจะถือเป็น Covert Cloak นะครับไอเทมนี้นะครับจะทำให้เราไม่โดนเอฟเฟกต์แถมของท่าโจมตีนะครับอย่างพวกท่าโจมตีที่ตีมาแล้วมีโอกาสลด speed ลดพลังป้องกันอะไรพวกนี้นะครับเราจะไม่โดนเอฟเฟกต์พวกนั้น ตัวมิไรดอนเนี่ยก็อัดเลเวลให้เต็ม100นะครับแล้วก็ไปลง Hyper Training นะครับเอาไปลง IV ให้เต็มทุกค่าไปเลยก็ได้นะครับคืออย่างน้อยก็ค่าพลังป้องกันกับ HP แล้วก็พลังโจมตีนะครับ speed อะไรพวกนี้คือลงให้ครบทุกค่าไปเลยก็ได้ครับส่วนค่า EV นะครับผมจะลงเป็น HP 252 Special Attack 252 นะครับนิสัยใช้เป็น Modest นะครับเพิ่ม Special Attack แล้วก็ลด Attack นะครับส่วนท่าที่ติดไปนะครับก็จะมีท่าสายฟ้านะครับอย่าง Parabolic Charge ที่สามารถดูดเลือดได้นะครับแล้วก็มี Metal Sound ลดพลังป้องกันเวทของอีกฝั่งทีละ 2 ระดับนะครับแล้วก็มี Reflect นะครับช่วยลด damage จากการโจมตีกายภาพ แล้วก็ท่าแรงๆอย่าง Electro Drift นะครับวิธีการสู้นะครับก็ลงมาถึงปุ๊บเนี่ยไดเคนคิจะทำการใช้ Swords Dance ก่อนเลยนะครับ1ครั้งเพื่อ buff พลังโจมตีตัวเองถ้าหากว่าเรามี bot นะครับที่เป็นพวกมี ability intimidate นะครับอย่างกาดี้หรือว่ามูคูฮอคนะครับเคนทารอสที่ลงมาถึงแล้ว intimidate ให้เนี่ยก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับแต่ถ้าหากไม่มีเนี่ยก็อาจจะต้องเสี่ยงนิดนึงหรือว่าพูดง่ายๆคือยากขึ้นนิดนึงนะครับอาจจะไม่นิดด้วยอาจจะเยอะด้วยนะครับ ใน turn แรกเนี่ยมาถึงปุ๊บผมจะใช้ Reflect ก่อนเลยนะครับเพื่อลดพลังโจมตีของอีกฝั่งมาก่อน แล้วก็ช่วง turn แรกๆนี่นะครับไดเคนคิจะมีการใช้ท่า Bulldoze ด้วย1ทีนะครับเป็นท่าเพศดินเราก็จะเจ็บนิดนึง แล้วก็หลังจากนี้นะครับถ้าหากว่า ไดเคนคิตีค่อนข้างแรงนะครับหรือก็คือถ้าทีมเราอ่ะไม่มีบอทที่เป็น Intimidate นะครับตรงนี้ผมแนะนำให้ใช้ Parabolic Charge รัวๆเลยครับหลังจากเรา Reflect เสร็จแล้วเรา Parabolic Charge ได้ยาวๆยาวๆไปเลยดีกว่านะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะเสี่ยงนะครับก่อนไดเคนคิเปิดโล่เนี่ยก็มีเวลาประมาณ turn 2 turn เนี่ยเราใช้ Metal Sound ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ Parabolic Charge ยาวๆไปเลยนะครับแปลง Tera ได้เมื่อไหร่ก็แปลง Tera แล้ว Parabolic Charge นะครับสิ่งที่เราทำได้มีแค่นี้ครับแปลง Tera แล้วก็ Parabolic Charge เพื่อดูดเลือดกลับมาแค่นั้นเองครับก็ใช้วันนี้ยาวๆจนจบนะครับแล้วก็หวังว่าไดเคนคิเนี่ยจะไม่ตีเราติด cri นะครับแค่นั้นเองถ้าหากว่าทีมเรา ไม่มีบอทที่มี Intimidate นะครับ แต่ถ้าบอทของเรามี Intimidate นะครับอันนี้ก็จะค่อนข้างง่ายขึ้นเยอะเลยนะเพราะว่าไดเคนคิจะค่อนข้างตีเบาลงเยอะเลยตรงนี้ก็จะมีโอกาสให้เราได้เลือกใช้ท่าเยอะขึ้นนะครับอย่างพวกแบบใช้ Metal Sound ก่อนในที่จะเปิดโล่เนี่ยได้สักที2ทีนะครับซึ่งหลังจากนั้นก็จะเหมือนกันครับคือใช้ Parabolic Charge ตีดูดเลือดกลับมารัวๆนะครับแล้วก็แปลง Tera ตีดูดเลือดกลับมาอย่างเดียวนะครับอย่างในตัวอย่างเนี่ยคืออันนี้ถือว่าเป็นเซตบอทที่ดีสุดๆเลยนะครับเพราะว่ามีทั้งมุคุฮอกและก็เคนทารอสนะครับที่มี Intimidate นะครับช่วยลด พลังโจมตีของอีกฝั่งอยู่ตลอดแล้วก็มุคุฮอกเนี่ยถือว่าเป็นบอทที่ดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามุคุฮอกเนี่ยจะชอบใช้ท่า Feather Dance นะครับจะเป็นท่าที่ลดพลังโจมตีอีกฝั่งทีละ2ระดับด้วยเลยทำให้อีกฝั่งเนี่ยตีเบาลงมากๆนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ช่วยได้เยอะนะครับก็คือเจ้าฟูวาไลนะครับที่ชอบใช้ท่า Will-O-Wisp ทำให้อีกฝั่งติด burn ก็จะทำให้พลังโจมตีกายภาพเนี่ยลดลงไปด้วย ก็ถ้ามีบอทที่ Intimidate เยอะๆอย่างนี้นะครับก็จะเห็นว่าไดเคนคิเนี่ยตีผมแทบไม่เข้าเลยนะครับตีเบามากๆส่วนผมก็ไม่ต้องใช้ Parabolic Charge อย่างเดียวนะครับก็สามารถใช้ท่าแรงๆอย่าง Electro Drift ได้บ้างนะครับวิธีการสู้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับก็บอทเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการสู้เลยนะครับถ้าหากว่าบอทดีๆหน่อยหรือมี Intimidate สักตัวหนึ่งเนี่ยก็ช่วยได้แบบเยอะมากๆแล้วนะครับแต่ถ้าไม่มี Intimidate เลยนะครับก็อันนี้ค่อนข้างจะต้องเสี่ยงกับการโดนตีแรงๆนิดนึงนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่มีมิไรดอนนะครับก็ตัวเลือกที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือเจ้าเบริโบนะครับก็คือเจ้ากบเจน9ตัวนี้แหละนะครับก็โปเกมอนสายฟ้าตัวนี้นะครับใช้ Tera เป็นสายฟ้าเลยนะครับไอเทมก็ถือเหมือนกันเลยคือถือ Covert Cloak นะครับก็ป้องกันพวกเอฟเฟกต์แทรกซ้อนเหมือนกัน เลเวลนะครับก็ไปอัดให้เต็ม100เหมือนกันเลยนะครับ IV ก็เอาไปเข้า Hyper Training ให้เต็มให้หมดไปเลย ส่วน EV ที่ลงนะครับผมลงเป็น 252 Def นะครับแล้วก็ 252 Special Attack นะครับใช้นิสัยเนี่ยเป็นเพิ่ม Def นะครับลด ATK Ability นะครับก็ต้องใช้เป็น Electromorphosis นะครับโดนตีมาแล้วเนี่ยจะทำให้ท่าสายฟ้าของเราใน turn ต่อไปเนี่ยแรงขึ้นนะครับท่าที่ติดนะครับจะมีท่า Reflect นะครับ Acid Spray แล้วก็มี Parabolic Charge ที่เป็นท่าตีนะครับ Electric Terrain เนี่ยก็ไม่ต้องติดมาก็ได้นะครับไม่ได้ใช้อยู่แล้ว วิธีการสู้ของเจ้าเบลิโบนะครับอันนี้ค่อนข้างต้อง recommend เลยนะครับคือต้องมีบอทที่มี Intimidate นะครับไม่งั้นสู้ไม่ได้ครับถ้าไม่เจอบอทที่มี Intimidate เนี่ยก็กดออกแล้วก็เข้าใหม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าเปิดเน็ตไว้บอทมันจะเป็นชุดเดิมนะครับเพราะฉะนั้นปิดเน็ตแล้วก็รีบอทเอานะครับ รอบนี้มี Intimidate แล้วนะครับก็เป็น Kentaros Intimidate ให้1ทีก่อน ซึ่งถ้ามี Intimidate สักหนึ่งคนอย่างนี้เนี่ยเราก็ค่อนข้างมีโอกาสชนะง่ายขึ้นมากๆแล้วนะครับ turn แรกมาถึงเลยเนี่ยผมจะ Reflect ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อาจจะเห็นว่าโดน damage แรงมากๆเลยนะครับ หลังจากนี้ก็ใช้ Parabolic Charge นะครับยาวๆจนแปลง Tera ได้นะครับก็อาจจะมีโอกาสตายตรงนี้ก่อนสัก turn หนึ่งนะครับถ้าตายก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลงมาก็ Parabolic Charge ยาวๆได้แต่ถ้าไม่ตายเนี่ยก็อาจจะดูดเลือดคืนมาได้แบบเกือบเต็มหลอดนะครับ ถ้าเลือดน้อยเกินไปเนี่ยอย่าแปลง Tera นะครับปล่อยตายไปก่อนเลย หรือถ้าก่อนตายนะครับมีโอกาสเราก็ใช้ท่า Acid Spray ก็ได้นะครับเพื่อลดพลังป้องกันเวทของเขาไว้ก่อนลงมาจะได้แปลง Tera แล้วก็ใช้ Parabolic Charge ได้แรงๆเลยนะครับ ลงสนามมาก็แปลง Tera แล้ว Parabolic Charge ไปได้เลยครับ หลังจากแปลง Tera แล้วก็จะใช้พยายามใช้นะครับ Acid Spray เนี่ยสลับกันนะครับกับ Parabolic Charge นะครับก็อย่างน้อย Acid Spray ให้ได้สัก 2-3 ครั้งนะครับ แต่ถ้าเลือดมันดูไม่น่าไหวนะครับก็คงต้องใช้ Parabolic Charge รัวๆไปก่อน ถ้าใช้เจ้าบี d โบเนี่ยก็จะต้องอ่านจังหวะค่อนข้างดีหน่อยนะครับว่าจังหวะไหนเรายังยืนไหวจังหวะไหนเราจะยืนไม่ไหวแล้วนะครับ พอเลือดเหลือสักครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยจะอันตรายตรงที่ว่าเขาจะมีท่า Focus Energy นะครับโอกาสติดคีย์เขาจะเยอะขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้ากาง Reflect ได้กาง Reflect ไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าโล่มันแตกแล้วเนี่ยเรามีโอกาสเล่นได้หลายอย่างมากขึ้นนะครับเพราะว่าบอทเราเนี่ยจะช่วยสร้าง CC ได้มากขึ้นนะครับ ก็เจ้าเบริโบก็ทำได้เหมือนกันนะครับตัวเลือกสำหรับคนที่ไม่มีมิเลดอนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าจำเป็นนะครับต้องมี Intimidate ในทีมนะครับไม่งั้นเนี่ยเจ้าเบริโบมันจะยืนไม่ไหวนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ PeExTic Research ขอตัวลาไปก่อนครับบาย